สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เลขที่จะเอาไป จับ หรือถอด จากสองสูตรที่แล้วนะครับสองสูตรล่างที่แล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาดูก่อนฝนจะมาครับผมมาดูไล่ก่อนฝนจะมาแล้วครับ โอ้ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ แต่จะมาถึงเราหรือเปล่าไม่รู้ ลมก็ค่อยๆแรงมาครับ แล้วเราเราจะมาคุยกันท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับเรื่องเรื่องเลขที่เราจะเอามาถอดว่าเราจะยังไงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่า แห้งแล้งมากครับต้องมาเร่งเอาน้ำข้าวโพดก่อนนะครับผม ทำไม่เยอะหรอกครับสิบกว่าไร่ครับ สองแปลงครับ ของ ของเขา ของเขาไอ้เกี่ยวกันหมดแล้ว เหลือของเรา กับฟากโน้นอีกแปลงนึงอยู่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากเลยครับ ก็ประมาณอีกสัก วันสองวันนี่ครับผมจะลง คลิป เลขจับ ไปชนกับสองสูตรที่ คลิปที่แล้วนะครับ ก็จะใช้อีกสองสูตรเหมือนเดิมนะครับเอามาจับชนแล้วก็เอาไปถอดใส่สองสูตรนั้นนะครับว่าจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับ ลมแรงมากเลยครับ ยังไงผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้สวัสดีครับผม